สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ jk มาแนะนำให้ชมกับ โตโยต้า เอ๊กซิเออร์ นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ สาม เอส ค่ะ รูปอาจจะน้อยไปนิดนะคะ มีแต่ภายนอกก็ขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เรามาแนะนำให้ชมกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ ราคาคันนี้ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้ค่ะ รถอยู่แถวหนองจอกนะคะ กรุงเทพมหานคร เครื่องยนต์ สาม เอส เครื่องเดิม เครื่องดี ไม่ติดแก๊สค่ะ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ ช่วงล่างแน่น แอร์เย็น ภายในสวย กระจกไฟฟ้านะคะ ปรับข้างไฟฟ้าค่ะ ภาษีพรบถึงเดือนตุลาปี หกหก เลยทีเดียวนะคะ เล่มชุดโอนมีให้ครบค่ะทุกท่าน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ท่านใดสนใจเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับ ประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองก่อนนะคะ ก่อนทำธุรกรรมนะคะ ทางด้านแอดมินก็เพียงแค่แนะนำให้ได้รับชมกันเท่านั้นค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า เข้าไปรับชมรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจเราจะใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ ข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์นะคะ ถ้าหากสนใจติดต่อโทรคุยกันได้เลยค่ะ นัดวันเวลาล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริงด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ